สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องกนิกาจ้าบายทีมคอมบัณฑิตนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ มาแจ้งข่าวให้ทราบนะฮะ ฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่งข่าวไปถึงท่านผู้ประกอบการนะครับ ที่มีรถขุดขนาด สองร้อย นะครับ หรือ ยี่สิบ ตันนะฮะ สนใจอยากจะร่วมงานกับเรานะครับ เจ วี สี่ แม่งามครับ ต้องการรถขุดนะฮะสองคัน ลักษณะงานครับ เป็นงานขุดลอกคลองเก่าครับ แต่ไม่ใช่สถานที่ตรงนี้นะฮะ คนละที่กันนะครับ ความยาว หนึ่งพันแปดร้อย เมตรครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ประกอบการท่านใดนะสนใจอยากจะร่วมงานกับทางเรานะครับ ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ครับ เจ็ด สอง เก้า เก้า สาม หก เจ็ด นะฮะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรข้างล่างให้นะครับ เดี๋ยวโทรมาคุยกับทางลุงเมย์นะครับ ลุงเมย์จะเป็นผู้ดำเนินการประสานงานให้ครั้งหนึ่งนะครับ ลุงเมย์เป็นหัวหน้างานที่นี่นะฮะ คือโรงงานได้เลยนะครับ หน้างานตอนนี้ ประกาศวันนี้นะครับ วันที่ สิบสอง มีนาคม ปี หกสอง นะฮะ